สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการย้อนสยามเรื่องจริงจากอดีต ในวันนี้เราจะพาคุณย้อนกลับไปสู่ความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่แค่เรื่องของสงคราม แต่คือมิตรภาพ เรื่องราวของสัมพันธ์ไมตรี ระหว่างสยามกับเพื่อนบ้าน ที่ไม่เคยถูกเล่าในห้องเรียน ตั้งแต่ลุ่มแม่น้ำโขงถึงเขตแดนพม่า จากจีนตอนใต้ไปถึงคาบสมุทรมาลายู ความสัมพันธ์เหล่านี้เคยแน่นแฟ้นกว่าที่คุณคิด Part หนึ่ง ก่อนจะมีคำว่าประเทศ ก่อนมีพรมแดนอย่างปัจจุบัน ผู้คนสองฟากแม่น้ำ เช่น แม่น้ำโขง ลำน้ำปิง ลำตะคอง ไปมาหาสู่กันเหมือนบ้านใกล้เรือนเคียง ชนชาติไทย ลาว พม่า มอญ ขอม เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีปฏิสัมพันธ์กันมาตั้งแต่สมัยก่อนสุโขทัย ความสัมพันธ์เกิดจากการแลกเปลี่ยน สินค้าพื้นบ้าน เช่น ผ้าทอ ช้าง ไม้หอม ข้าว และเกลือ หลายเมืองเป็นรัฐอิสระ เช่นล้านนา ล้านช้าง และมักจะเลือกที่จะมีไมตรีกับราชสำนักใหญ่ อย่างอยุธยาเพื่อความสงบ ตัวอย่าง เจ้าฟ้าแห่งล้านนา เคยส่ง เครื่องราชบรรณาการ ให้กรุงศรีเพื่อขอเป็นไมตรีแทนการรบ Part สอง แม่น้ำไม่ใช่เขตแดน แม่น้ำโขงในอดีต เปรียบเสมือนถนนสายหลัก ระหว่างไทย ลาว และเขมร คนสองฝั่งแม่น้ำ ค้าขายเดินทางไปมาหาสู่กัน มีการแต่งงานข้ามชาติ แม้กระทั่งราชวงศ์เอง เช่น เจ้านายลาวแต่งกับเจ้านายไทย เพื่อผูกไมตรีและป้องกันศึก ชาวบ้านอีสานจำนวนมากมีรากจากลาว แต่ยังพูดภาษาเดียวกัน วัฒนธรรมพื้นบ้าน เช่น หมอลำ แคน สงกรานต์ บั้งไฟ เป็นสิ่งที่สะท้อนความสัมพันธ์ข้ามพรมแดน ภาษาท้องถิ่นอีสาน ก็คือลาวแบบหนึ่ง แต่พัฒนาขึ้นเองในฝั่งสยาม Part สาม การทูตผ่านของขวัญและการแลกเปลี่ยน
สมัยอยุธยาและต้นรัตนโกสินทร์มีการส่งทูตไปยังจีน อินเดีย และรัฐมลายู ของขวัญที่ส่ง เช่น งาช้าง ช้างเผือก ผ้าไหม ไม้หอม และในทางกลับกัน ไทยก็ได้รับเครื่องลายคราม เครื่องประดับ ผ้าจีน มีการส่งราชทูตไปเมืองจีน พร้อมแปลสารแบบเต็มยศ ทูตไทยมักนำเครื่องยศกลับมา พร้อมข่าวสาร และบางครั้งรวมถึงแนวคิดใหม่ๆ เช่น แบบการปกครองหรือกฎหมาย สยามยังส่งทูตไปเขมร มาเล และยะไข่ เพื่อรักษาสัมพันธไมตรีในช่วงที่ยังไม่มีอาณานิคม
Part สี่ ในประวัติศาสตร์ของไทย ความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านไม่ได้มีเพียงการทูตหรือการค้าขาย แต่ยังมีอีกด้านหนึ่งที่เจ็บปวด นั่นคือสงคราม แต่ในขณะเดียวกัน เมื่อควันปืนจางลง ความสันติก็กลับมาได้เสมอ เพราะแม้จะรบกัน แต่เราก็ยังเป็นเพื่อนบ้าน หนึ่ง ไทยพม่า ศึกแย่งอำนาจ หรือศึกของคนเพียงไม่กี่คน ความขัดแย้งที่คนไทยจำได้แม่นที่สุดคือ สงครามไทยพม่า โดยเฉพาะศึกเก้าทัพในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง แต่ในมุมหนึ่ง ต้องเข้าใจก่อนว่า พม่ากับไทยเคยมีช่วงสงบยาวนาน โดยเฉพาะในยุคหลังสงคราม แม้จะมีการตีกรุงศรีอยุธยาในปี สองพันสามร้อยสิบ แต่หลังจากนั้นก็มีการแลกเปลี่ยนเชลย ศิลปิน ช่างฝีมือ วัดในพม่าหลายแห่ง มีช่างไทยเป็นผู้ออกแบบ เช่นเดียวกับที่วัดไทยได้รับอิทธิพลจากพม่า เมื่อไม่มีสงคราม เจ้านายไทยและพม่าบางราย ยังส่งของขวัญข้ามแดน เช่น ผ้าทอ ช้าง หรือของแปลกจากป่าลึก จึงกล่าวได้ว่า สงครามเกิดจากนโยบายของผู้นำ แต่ประชาชนมักอยากอยู่ร่วมกันอย่างสงบ สอง ไทยลาว จากสายเลือดเดียวกัน สู่รอยร้าวแห่งอาณานิคม สมัยกรุงศรีอยุธยาและรัตนโกสินทร์ตอนต้น รัฐลาว เช่นเวียงจันทร์ หลวงพระบาง มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับไทย มีการแต่งงานข้ามราชวงศ์ เช่น เจ้าฟ้าไทย แต่งกับเจ้าหญิงลาว เพื่อเชื่อมสัมพันธภาพ แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์กบฏเจ้าอนุวงศ์ในสมัยรัชกาลที่สาม ความสัมพันธ์จึงเปลี่ยน ไทยปราบลาวอย่างรุนแรง ทำให้เกิดรอยร้าวครั้งใหญ่ ต่อมาเมื่อฝรั่งเศสเข้ามาครอบครองลาวในฐานะอาณานิคม รัฐลาวจึงเริ่มหันหลังให้สยาม ไทยเองพยายามขอคืนลาวจากฝรั่งเศสในภายหลัง แต่ไม่สำเร็จ อย่างไรก็ตาม หลังสงครามโลกและการก่อตั้งอาเซียน ไทยกับลาวกลับมาร่วมมือกันอีกครั้ง ปัจจุบันมีการสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวหลายแห่ง และการค้าชายแดนที่เฟื่องฟู
สาม ไทยเขมร มิตรภาพเก่าก่อน ถูกบดบังด้วยประวัติศาสตร์แห่งการแย่งชิง เขมรหรือกัมพูชา คืออารยธรรมใหญ่ที่ไทยได้รับอิทธิพลมามากที่สุด ราชาศัพท์ การตั้งวัง ศิลปะลายไทย ล้วนมีรากจากเขมรโบราณ ไทยเคยเป็นฝ่ายที่เข้าไปช่วยเหลือเขมรจากภัยพม่าในช่วงหนึ่ง
ต่อมาจึงมีการเข้าไปดูแลและกลายเป็นการปกครองเขมรบางส่วน เมื่อฝรั่งเศสเข้ายึดครองอินโดจีน จึงใช้เรื่องนี้เป็นเหตุผลในการขัดแย้งกับไทย ช่วงสงครามอินโดจีน ไทยพยายามเรียกร้องดินแดนที่เคยอยู่กับเขมรกลับคืน แต่ภายหลังไทยและกัมพูชาได้กลับมาเจรจาร่วมกัน และตั้งคณะกรรมการชายแดน แม้จะมีเหตุการณ์ความไม่สงบบ้าง เช่น กรณีปราสาทพระวิหาร แต่ภาพรวมความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนยังคงแน่นแฟ้น สี่ จากศึกสู่การคืนดี ผ่านสถาบัน วัฒนธรรม ศาสนา แม้จะมีสงคราม แต่หลังศึกจบลงก็มักมีพิธีสันติภาพ หรือการถ่ายโอนนักโทษ มีการคืนพระพุทธรูปของสำคัญ หรือแม้แต่การแต่งงานเชื่อมความสัมพันธ์ ตัวอย่างเช่น ในบางศึกหลังจากไทยชนะ จะมีการอัญเชิญพระแก้วมรกตมาไว้ที่กรุงเทพ แต่ไม่ทำลายศาสนสถานเดิม เจ้านายจากรัฐเพื่อนบ้านที่แพ้ศึกบางรายได้รับตำแหน่งหรือบ้านพักใกล้ราชสำนัก ขุนนางจากพม่า ลาว เขมร ที่ยอมจงรักภักดี มักได้รับยศและมอบนามสกุลใหม่ แสดงให้เห็นว่าการปราบปรามไม่จำเป็นต้องหมายถึงการทำลาย แต่บางครั้งหมายถึงการรวมกันเป็นหนึ่ง สงครามอาจดูเป็นด้านรุนแรงของประวัติศาสตร์ แต่ในความเป็นจริง ความขัดแย้งของอดีตไม่เคยมีแค่ขาวหรือดำ สยามรบกับพม่า แต่ก็แลกช่างศิลป์กัน สยามบุกลาว แต่ก็มีพระลาวในวัดไทย เพราะเมื่อเวลาผ่านไป ศัตรูในวันวานก็กลายเป็นมิตรในวันนี้ได้เสมอ Part ห้า วัฒนธรรมร่วมที่หลงเหลือจนถึงวันนี้ ขนบธรรมเนียมไทยจำนวนมากมีที่มา
จากการแลกเปลี่ยนกับเพื่อนบ้าน ศัพท์ราชาศัพท์ไทยมีรากมาจากเขมร เช่น เสวย จรัส มหาดเล็ก มหาราช การตั้งราชสำนัก การสร้างวัด การใช้เครื่องทรง ล้วนได้อิทธิพลจากเขมร ภาษาท้องถิ่นภาคเหนือบางส่วนได้อิทธิพลจากพม่า เช่นคำว่า จ๋ำ จำ ก้า ค่ะ การฟ้อนรำ การละเล่นพื้นบ้านในภาคเหนือคล้ายพม่า และในภาคอีสานก็คล้ายลาว แม้แต่ลิเกมาลายูก็เคยแสดงในราชสำนักช่วงต้นรัตนโกสินทร์ Part หก เมื่อโลกเปลี่ยน สัมพันธไมตรีก็ต้องปรับตัว เมื่ออาณานิคมเข้ามาเพื่อนบ้านของไทย เช่น พม่า อังกฤษ ลาว เขมร ฝรั่งเศส ไทยจึงต้องกลายเป็นประเทศกึ่งกลางที่ต้องประคองสัมพันธ์ทั้งกับเพื่อนบ้านและอำนาจโลก มีการเปิดเส้นทางรถไฟไทยลาว ท่าเรือค้าขายไทยมาเลเซีย ไทยเคยขอคืนลาวจากฝรั่งเศส และทำให้เกิดความขัดแย้งช่วงหนึ่ง หลังสงครามโลก สยามเป็นชาติเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ไม่ตกเป็นเมืองขึ้น รัฐบาลไทยจึงส่งเสริมสัมพันธไมตรีกับประเทศเพื่อนบ้าน ผ่านโครงการสะพานมิตรภาพ โครงการน้ำโขง สมาคมอาเซียน เป็นต้น ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับเพื่อนบ้าน ไม่ใช่แค่ทางการเมืองหรือเศรษฐกิจ แต่คือเรื่องของคน ของวัฒนธรรม ของสายใยที่สานกันมายาวนาน ถึงวันนี้อาจมีเส้นพรมแดน แต่ใจของผู้คนยังคงมีไมตรีไม่เปลี่ยน ขอบคุณที่รับฟัง ย้อนสยาม เรื่องจริงจากอดีต พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ